อร่อยเอาไปละถ้าเสาเลย ครับ อร่อยครับ ช่วง8 โมงครับ ไปแล้วครับ ผมก็ปล่อยครับ จากสิไปใส่ <laughs> มารวยกันเลย ใส่ปวดท้อง ปวดทุกข์ครับ ด้วย <laughs> กันว่าดนเดียว <laughs> ไปละไปละ ไปใส่เนาะเนาะรวยรวยมา ผมก็ย่างก็สิเอิ้นกลับ <laughs> รวยว่า ครับบรรยากาศช่วง8 โมงครับ วันนี้แดดดีครับ กลับมารวยครับ ผมสาวๆที่ทางข้างสา จักสิไปใส่ดีซะเลยว่า มาพี่มาพี่เร็วๆ ย่างอ้อมซ้ายครับ ครับหลังจากไปได้สักระยะหนึ่งครับกลับมาแล้วครับ ไปใส่ต่อเนาะบัดเนาะ ไปแล้วครับ ครับมาเลยครับ อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอันนั้นเอาอีกละ <laughs> ของเมาเนี่ยนั้น มารวยกันสิประมาณนี้ครับ ลูกเล็กเอาอย่าว่าลงน้ำเด้อ มาแล้วครับข้างซ้ายอีกแล้ว ครับโอ้ โอ้ โอ้เห็นขวดก็เห็นขวดเอา เองในตัว เอา กำลังพิจารณาอยู่ครับขวดเอา ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ โลกเลิกไปด่าแล้ว เอา กำลังหัดครับ หัดอยากลงน้ำครับเอา ไปแล้วปลาหยาแล้ว หาพูดขึ้นเมื่อไรนะครับติดครับ กลับมาแล้ว โอ้บ่ธรรมดาไปได้ไหมก็มาเอาเจ็บขึ้น ท่าลอย <laughs> ถ้าลอยน้ำเพิ่น ได้ไหมครับ ค่อนข้างที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับเห็นหยังในน้ำบ่ได้ขนขึ้น ไม้หัก ได้ไม้มากัดเล่นครับเย็นดีครับยามมื้อเช้าครับ เห็นหยังบ่ได้ในน้ำก้าวขึ้นมากัดเล่น อากาศก็ว่าเรื่อยเอาเร็วๆเบิ่งดูเบิ่งดูเอาเห็นขวดก็ <laughs> โอ้ตาลอยไป ไม่ตลอดวะ <laughs> โอ้ ลอย ครับ เอาได้ขวดอยู่ได้ขวดอยู่ เดี๋ยวไปเอามา ไปเอามาไปเอามา เดี๋ยวก็บ่เคย <laughs> เอา ถึงบ่เคยถึงบ่ลอยน้ำบ่เก่งเอาแต่อยู่ข้างสานี่ <laughs> โอ้ตาลอย <laughs> เอาให้ได้เอาให้ได้ ถึงย้านถึงอยากไป <laughs> ยังไง ไหวบ่ <laughs> โอ้ เอา ลงเองเลย <laughs> ครับ ผมบ่กล้าไปไกลครับอยู่รอฟัง เองได้ต่อ เดี๋ยวไปเอามาไปเอามาพุ่นน่ะไกลๆพุ่นน่ะ เฮ้ยแบบมันคืออยู่ลึก <laughs> เองเลย เดี๋ยวไปเอามาโอ้ตาลอย <laughs> โอ้ ได้ขวดอยู่ได้ขวดอยู่เอาดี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  เอาเจ็บขึ้นมาเจ็บขึ้นมา เอาคือบ่ขึ้น <laughs> ที่เอาหน้าเรื่อย ถึงเด้อ อันนั้นมันไหม้อย่าพี่เอาทำไม เดี๋ยวก็มาอ้วนครับตัวใหญ่ ก็บวกก็บ่เคยเอา โอ้บ่ธรรมดา อย่าไปเอามาทำไมนะมันใหญ่ เอาตะขวดก็พอแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมา บอกผู้ใดมาโยนลงไว้ว่าซั่น เฮ็ดให้น้ำบ่สะอาดเลยวะ <laughs> ไปละไปละ อันปลาหญ้าครับ ไปใส่ต่อเนาะบัดเนาะ เอา โอ้บ่ยอมบ่ยอมสิเอา หุ่นเลิกเด้อหุ่นอ่ะ <laughs> ปกติเขาก็ลอยไว้ก็ดีนะ <laughs> เอาก็ยังได้อยู่ขวดเก่าว่าเราขึ้นได้ยักเทียอยู่ขึ้นมาขึ้นมาก่อน แล้วเขาลงไปเอาไหม เลยบอกแต่ขวดนี่ก็เมื่อยไปยัง <laughs> โอ้บ่ธรรมดาครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ครับหลังจะขึ้นมาเลยครับ เมื่อยเลย <laughs> เห็นได้ต่อ เบิ่งดูเบิ่งดูพูดอ่ะ ขวดลอยเต็มพูด ไปมาไปมาเร็วๆ ลุยช่วยว่ายอมแล้ว <laughs> โอ้โหปลาใหญ่โอ้ปลาไหลครับ เห็นมารวยลงปลาก็ขึ้นคือกัน <laughs> ครับ โอ้ปลาครับ ตะกี้ผมมีครับมารวยลงไปปลาขึ้นสนั่นเลยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหนต่อ เฮ้ย ลุงรัดไปเหียจะเข้ากันนะ <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ เห็นไหนเห็นไหนเร็วเร็ว ครับรักแขกแลนเลยเอา โอ้อีกแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว มุนเอเล่ฟ้ายาว ลองดู ครับเอา <laughs> ตาลอย เร็วดู ได้ยักขวดวะ ขึ้นมาครับสั้นเรื่องนี้ครับ ต้องหาเหลี่ยมขึ้นจังสิขึ้นได้ ไปดูไปดูผู้ขวดอ่ะ ของใจก็ใหม่ก็นี่ <laughs> ไม่ยนยาวครับ เอาละเอาละโอ้เก่งขึ้นเลยเอาเร็วๆ โอ้ เก็บได้ หญ้าขึ้นมาก็ยังดี <laughs> ยังว่าเสียเวลาซะเลยวะ ครับเบิ่ง โอ้จริงแล้วครับเอาลอย ขึ้นใส่เนาะบ่เนาะ เขางากระเสกแล้ว เด้ทางคุณสั้นครับ เร็วๆ เอาละครับไปแล้วไปด่าเลยแล้ว พี่เกียร์เขินกัดหญ้าเล่น <laughs> แล้วพี่มาพี่ ขึ้นได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ครับไปแล้วเอาพยายามเราสูงหลาย <laughs> ได้ขวดอยู่ เอา ไป <laughs> ไม่อันนี้เป็นจังไดก็ของใหญ่ก็ไม่ ครับ โอ้ได้ไม้ขึ้นมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนมันสิจมแล้วเด้อนะ <laughs> พอแล้วมันใหญ่ มันสิจมคายก่อนคายก่อน โอ้ยเนาะ <laughs> ไม้มันยาวครับ เอา ขึ้นมาเซาเมื่อยกัน
มาเร็วเร็วเร็วอีกสองคำเร็วเร็วเร็ว
มาเลย
เร็วเร็วเร็วไอ้มาไม่มาเดี๋ยวมา
เฮ้ย เมื่อยก็เลยบอกเมื่อยแห้ง ขอเซาเมื่อยครับลุงรัฐ ครับ ครับเบิ่งครับโอ้โอ้ ปลาที่ทะเลครับ <laughs> ปลาครับ ปลารวย บ่ยอมครับ เอา ขึ้นบ่ได้เด้อ <laughs> มันสั่น เอาเลยเร็วเร็วขึ้นเป้าหมายแล้วลอยลงเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวก็มาประกาศลงเลิกครับ เพียตีรอฟังกันเลยว่าซ้อม ครับ ปลาคือเก่าครับ ตัวใหญ่ครับปลาครับ เบิ่งครับขึ้นแต่ละเทีย ครับเสือนมาแล้วโอ้ ครับว่า เบิ่งใหญ่เลยครับ เห็นมาลอยๆกับปลาก็อยากลอยกันครับ ครับเบิ่งครับ ขึ้นแต่ละเทียครับ เอา <laughs> ลอยของงา เอาแต่ยังกันนะเอา <laughs> มันสั่นซะแล้ว คือว่าก็ตกไปคือเก่า เป็นตาขึ้นได้บ่กูร้อยมือนี่เร็วๆเร็วๆเอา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  เร็วๆเออ เอา โอ้ โอ้ไหวแล้วสั่นเลยว่าบ่ได้หยังขึ้นมาจักแนวเลย ทำไมกันทำไมกัน เสียงเศร้าครับ เปียกมอดยอดครับ แต่นี่ออกแต่เช้าลงน้ำแต่เช้าเลยว่าด้วย ไปแล้วครับไปแล้ว ครับล่างอย่างเด่นข้างล่างอะ มามามาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ เอาเอาออกจากขึ้นจากน้ำแล้วก็สิประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ขึ้นมาก็เล่นขวดครับให้มันเมื่อยต่อครับ เลยว่าเปียกอยู่ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้เล่นหอนหญ้าไป ครับ ถนนใหญ่ครับครับมาด้วยครับ โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ นี่ก็เบรกไว้อยู่ ไปแล้วครับเอา ไปแล้ว เอา ขึ้นจากดาวแล้วก็สิประมาณนี้ครับ กลับไปกลับมาครับ ด้วยว่าเศร้าเมื่อยจะเข้ายังหลัด ครับผมลุงรัดคอหมูย่างครับพาน้องมารวยออกช่วง8 โมงกว่าๆครับ มื้อนี้ลงน้ำแต่เช้าครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ